พบกับเรา ดร.เกียรติศักดิ์ ทนายธนิพนธ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความ
สวัสดีครับผมทนายความดงรักศรีนวลครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับ กฎหมาย หมวดละเมิดนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับว่าในกรณีที่นายจ้างครับจ้างให้ลูกจ้างแล้วไปทำงานตามคำสั่งของนายจ้างนะครับแล้ว ลูกจ้างครับไปละเมิดต่อบุคคลอื่นนะครับซึ่งเป็นบุคคลภายนอกครับนายจ้างต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้างนะครับตาม ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราที่นะครับสี่สองห้าครับกฎหมายกำหนดว่านายจ้างต้องร่วมรับผิด กับลูกจ้างในผลที่แห่งการละเมิดซึ่งลูกจ้างได้กระทำไปในทางการจ้างงานนะครับผม หมายความว่าในเวลาทำงานนะครับสมมติว่านายกนะครับใช้นายขอซึ่งเป็นลูกจ้างขับรถส่งของนะครับซึ่งนายกสั่งให้นายขอนะครับผมให้ขับรถไม่เกินแปดสิบนะครับไม่วิ่งเลนซ้ายแต่นายขอด้วยความคึกคะนองครับผมขับรถ ตั้งแต่เหยียบตั้งแต่ร้อยขึ้นไปนะครับผม ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับด้วยความคึกคะนองวิ่งด้านขวาของเลนถนนครับผมแล้วรถ เกิดการเฉี่ยวชนบุคคลภายนอกได้รับ อันตรายแก่ร่างกายหรือชีวิตนะครับผมถามว่านายกนะครับในในฐานะนายจ้าง ต้องร่วมรับผิดกับนายขอซึ่งเป็นลูกจ้างนะครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราสี่สองห้านะครับผมแต่ถ้านายขอนะ ขออภัยครับแต่ถ้านายกนะครับใช้ค่าสินไหมทดแทนนะให้แก่บุคคลภายนอกค่าปลงศพค่ารักษาพยาบาลนะครับผม นายกซึ่งเป็นนายจ้างสามารถนะครับสวมสิทธิ์ในการไล่เบี้ย ฟ้องเรียกค่าเสียหายจากนายขอไข่ได้ซึ่งเป็นลูกจ้างนะครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบหก กฎหมายกำหนดไว้ว่านายจ้างนะครับซึ่งได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่บุคคลภายนอกเพื่อละเมิดอันลูกจ้างได้ทำนั้นชอบที่จะได้ชดใช้จากลูกจ้างได้นั้นนะครับผม เรามาดูนะครับผมว่า ผมพามาดูฎีกานะครับผม ว่า ฎีกาที่สามศูนย์เก้าหนึ่งนะครับผม ทับนะครับผม สามห้านะครับผม อ่าฎีกานี้นะครับผมอ่าวินิจฉัยว่านายจ้างใช้สิทธิไล่เบี้ยตามมาตราสี่สองหกนะครับ หมายถึงการเรียกคืนค่าสินไหมทดแทนนะครับผมที่นายจ้างได้จ่ายให้แก่ผู้เสียหายนะครับแต่ไม่รวมค่า ฤชาธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายในการต่อสู้คดีที่นายจ้างต้องเสียไปเพราะไม่ใช่ค่าสินไหมทดแทน ในส่วนนี้นะครับผม เรียกไม่ได้นะครับอันก็หมายความว่าถ้าเป็นค่าธรรมเนียมกับค่าใช้จ่ายนะครับผม เหมือนคดีแพ่งทั่วไปเลยครับนายจ้างต้องเป็นฝ่าย ผู้เสียหายต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบเองนะครับผม แต่นายจ้างก็สามารถเรียกได้เต็มที่ครับหากใช้ ค่าเสียหายแก่บุคคลภายนอกไปซึ่งลูกจ้างต้องรับผิด ในผลนั้นนะครับผม ความรู้ที่ให้ไปก็เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแก่ท่านผู้ฟังครับ ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลนะครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยนะครับขอกล่าวกับท่านว่าหากท่านไม่รับความเป็นธรรมแล้วยากจน ทางสภาทนายความครับมีการจัดหาทนายความให้ท่านฟรีครับหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วยากจนนะครับผมซึ่งเป็นความจริงครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์นะครับขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยสวัสดีครับ